กดปุ่มกางได้ กดปุ่มพับเก็บได้ ส่วนใหญ่แล้ว ร่มที่เราซื้อกันพกพาสะดวกเนี่ย มันกดปุ่มกางได้กันเป็นปกติแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม คือกดแบบเนี้ย ร่มคันไหนๆก็กดได้ แต่ร่มคันนี้พิเศษท่านผู้ชมดูมือครูหนึ่งนะ มือเดียวนะฮะ มือเดียวเลย กดปุ๊บ หุบมาอย่างนี้เลย เราเดินเข้ารถเดินเข้าบ้านแบบชิลๆกันได้เลยครับ เราจะไปทนใช้ ร่มแบบเก่าๆทำไมท่านผู้ชมดูร่มเก่าๆเนี่ยเวลาเรากดกางใช่ไหมมันกางแบบนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมทีนี้เวลาเราจะหุบเราทำไงต้องใช้2มือ หุบร่มมาเก็บอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าท่านผู้ชมมีร่มนวัตกรรมร่มที่ไม่ต้องใส่ถ่านไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่ครับและร่มตัวนี้เป็นร่มกลับด้านข้อดีของเขาเนี่ยท่านผู้ชมดูนะดู2อันที่แตกต่าง อันเนี้ยถ้าเราโดนฝนมาเนี่ยน้ำจะหกเลอะเทอะพื้นรถพื้นบ้านของเราใช่ไหมเพราะว่ามันลงมานะครับแต่ตัวนี้มันกลับด้านครับงอขึ้นน้ำหกลงมามันก็จะอุ้งเก็บอยู่ในนี้ครับนี่คือข้อดีของร่มอัตโนมัติที่ครูหนึ่งเอามาแนะนำให้พวกเราครับกดปุ่มกางได้กดปุ่มพับเก็บได้ครับไอ้กางเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ไอ้พับเก็บเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาท่านผู้ชมดูเป็นร่มนวัตกรรมที่เขาออกแบบมาได้ดีมาก ก่อนหน้านี้ใครซื้อร่มกับครูหนึ่งไปแล้วนะครับตัวที่มันไม่กลับด้านน่ะ ครูหนึ่งมีมาใหม่แล้วนะท่านผู้ชมอันนี้กลับด้านคือ work มากเจ๋งมากครับแล้วอีกหนึ่งข้อดีคือเวลาที่ท่านผู้ชมไปอยู่ในพื้นที่อยู่ในที่ทำงานที่เขา ไม่มีที่ให้ตากร่มอ่ะท่านผู้ชมทำไงท่านผู้ชมตากยังไงครับเนี่ยปกติเราตากร่มเราจะกางอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็วางไว้ใช่ไหมซึ่งโอ้โหพนักงานออฟฟิศก็ตากกันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วเราทำไง หุบสิครับ แล้วเราก็เอาไปห้อยอย่างนี้ได้เลยท่านผู้ชมดูกางอย่างนี้จึ๊บ แขวนห้อยตรงไหนก็ได้เพราะมันกลับด้านไงน้ำมันก็จะหกลงมาข้างล่างง่ายๆสบายๆเลยใครสนใจร่มกลับด้านอัตโนมัติพกพาสะดวกแบบนี้ไม่ต้องใส่ถ่านไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่กันแดดได้กันฝนได้และกัน UV ได้ด้วยกดไปที่ตะกร้าสีเหลืองตอนนี้ก็ได้เลยครับเขากำลังมอบโปรส่วนลดพิเศษให้กับท่านผู้ชมอยู่รีบจัดด่วนเลยนะครับสินค้า หมดหลายรายการแล้วคือมันมีหลายสีท่านผู้ชมเริ่มทยอยหมดแต่ละสีแล้วนะครับชอบสีอะไรเลือกสีที่ชอบได้เลยด่วนๆเลยครับรีบจัดเลยคุณหนึ่งคัดไปเรียบร้อยแล้วครับใครมองไม่เห็นตะกร้าอยากรู้ราคากดไปที่คำอธิบายด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับคุณหนึ่งคัดไปเรียบร้อยแล้วครับจัดไปใช้ดีจริงครับ